เหรียญนั่งพานหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ออกที่สุสานทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ออกเมื่อปี 2543 เหรียญนี้ เป็นเนื้อเงินสภาพสวยๆนะครับ ตอกโค้ดเต็มใบชัดเจนนะฮะ ผิวเดิมๆสวยๆนะครับ หมายเลข 2 โอ้โห นี่หมายเลขต้นๆเลยนะครับ นะฮะ ออกที่สุสานทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ปี 2543 ท่านใดสนใจนะฮะ ราคาแบ่งปันนะครับ โทรมาได้เลย 088-789-4956 นะฮะ หรือจะทักมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ธงชัย บุรีรัมย์นะฮะ ID Line th789456 นะครับนะฮะราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะฮะ โทรมาเลยครับก่อนที่ราคาจะแพงมากไปกว่านี้นะครับ เก็บได้รีบเก็บครับรุ่นนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ